กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิดสมองสุบอน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับซองแม่ขิงคำบ้านนา สิไปอั่นเฮือนตาพี่น้องจ๋าสิไปตามขิงคำขิงคำไปเล่นนะเออหวานแต่ เว้นเว้นพี่น้อง ได้ข่าวว่าตาเพิ่นบ่ค่อยสบายนะพี่น้อง เออสิไปเยี่ยมเพิ่นเลย ได้ข่าวว่าลูกบ่ได้เบิดมื้อน้องน้ำหวานว่าพี่น้อง ไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนตานะพี่น้องเนาะ มันข้ามมาเล่นนะเอ้ยน้ำหวาน
สบายดีป่าลุง
อันหนึ่งขาวว่าหวาน เด็กดี
วันเอวันกินเอวันกิน
ฮะ
วันเอวัน
ตะวันเห็นยังกินมาเนี่ย
คนเดียว ไม่เจอ
หวาน
สบายดีป่าลุง
เด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย บ่ว่าเพิ่นแหละจักสิว่าแนวใด เมียน่ะก็ลูกเอ้ยหกแท้ เด็กๆ ให้ลุยไปใส่
ของหน้า
อ่าจกข้าวเย็น หนึ่งสุตากิน
ไงเราเราเป็นไข่
ฮะ
เป็นไง
ตาบ่สบายบ่ เออ
วันว่ะเวลาเราหนึ่งเขาแล้วเรามากินเขาหอนเอาเกลือมาแล้วก็จานกินเขาหอนแล้ว
กินข้าวกับเกลือ
อืม
แซ่บบ่
หมดตอนนี้หอน
เออมากินตอนฮ้อน อย่าว่าเด็กน้อยนะพี่น้องเอาเพิ่นก็แบบว่า อย่าว่าเพิ่นเลยแบบว่าเด็กๆเพิ่นก็บ่ฮู้ได้เดียงสาจักสิว่าจังใด จังใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง จักสิให้น้องน้องก็ไปหาอยู่พี่น้องบางเทื่อแบบว่า มื้อน่ะมื้อวานนี่มื้อวานนี่ก็ไปหาหน่อไม้เนาะ
ส่วน
เฮาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องตอนน้องไปหาเฮาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ห้องบริไปเห็นนำเขา
แม่นส่วนหลายก็เพิ่นก็ไปหาของเพิ่น ไปหาหน่อไม้หัวมันขุดหยังน้องก็ไปอยู่พี่น้องหามาสู่ตากิน น้องวานบ่ได้ขี้คร้านเลยพี่น้อง นางดู ดำไห้ดำหน้านางก็ ซอยเลือตาได้ทุกอย่าง แต่ว่า อ่าพี่น้องอาจสิบ่เห็นตอนเพิ่นทาตอนนั้นเพิ่นไปหาเนาะอย่างเมื่อวานก็ ไปหาเนาะ เฮาก็เมื่อก่อนนางก็ไปหาพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็
เราไปชวนหมูแถวบ้านใกล้ๆหน้า
แม่นส่วนหมู่อยู่ใกล้นา ขี่รถออกมาหาหน่อไม้ว่านนี่ก็มาแกงสู่ตากินพี่น้อง อัน จักสิว่าจังใด นางก็ขยันอยู่ เด็กเด็กเนาะพี่น้องบ่ได้มีผู้ใดเบิ่งบ่ได้บอกได้สอน ขนาด
มันก็ใส่โอ
ลูกเฮาผู้นั้นบอกสอนก็ยังแบบบางเถื่อกับบางควมบางเถื่อกับบ่ฟังควมเนาะ อันนี้ก็เมียนในลูกแก้วก็เมียนในเด้อบ่แล้ว เมียนงมไว้ลูก
เนี่ย อันมันลงมาก็เห็ดผมอีกค่ะ
ลุงมาบ่เดี๋ยวนี้
มา
ละมาติ
เมื่อเช้านี้เราก็มา
ฮะ
เมื่อเช้านี้เราก็มา
มาเฮ็ดหยัง
เอาปลาไปขายให้ไอ้ซุย
เออหักมานอนเดี๋ยวพี่ยุ กินข้าวกินน้ำมันใช่สะ
กินอยู่หน้าบางทีก็จกเขาออก แล้วเพิ่นก็เจ็บมือเลยแต่ก็
เออ
หิวยังก็ไปอยากได้หิวได้ครั้งเดียว
อ๋อ
เป็นหนุ่มไหวตึงเดียวสีมือ
เออ จังได้กับลูกเนาะพี่น้องเปิดกระตัดบ่ได้ตัดบ่ขาดปาดบ่เพียงคือว่าแหละ เขายังสวรรค์น่ะเขาเขาเปลือกว่าลูก
ที่จะเขาเปลือก
เขาเปลือก เขาเปลือกเลยสองสอบข้าวสารบ่นี่ลูก
โบเขาเปลือกคือกัน
อันนี้ก็ข้าวเปลือกข้าวสาร
นี่เขาเปลือกตัวนี้
ข้าวสารได้เท่านี้บ่ เออ กินบ่เปลืองดอกอันนี้ข้าวสารตั้งแต่ยายเสียผู้จักว่า
อืม
แม่นบ่
อืม
แต่ยายเทียน
มาเนาะ
แต่ยายเสียชีวิตผู้เลยพี่น้อง
ไปนำเอาบุกลุยหมู่บ้านมันหายเฮามันเอาเสียฝาหลังเฮา
เพิ่นเอามาซอย ไปลุย บางเทื่อเพิ่นก็ไปเล่นน้ำน้องคิงคำ ช่วงหนึ่งนะพี่น้องเพิ่นก็ไปเฮ็ด ปีปีก่อนนะน้ำหวานน่ะก็ซ้ำกับคิงคำเนาะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานนะแม่คิงคำนะพี่น้องไปเฮ็ดงานล้างถ้วยล้างจาน สารพัดแล้วก็ได้ค่าแรงแม่คิงคำก็ให้ บางมื้อก็ให้น้อยบางมื้อก็ให้หลายช่วงแม่ยายอยู่เนาะ
ตัวมันยายแล้วยังแข็งแห้งบ่
แม่น เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานล้างถ้วยได้
วันเสาร์วันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เชิญเขาจัดเอาไปหาอีก
หาหน่อไม้นะ
มันลาย หายังถึงเบิดไปสามสี่
มื้อนี้ก็ไปเล่นนะแม่ คิงข้ามเบิดมื้อพี่น้อง ตั้งแต่มีหยังก็แบ่งให้น้องกินอีต้นเฮ็ดจังไดแหละ ลูกหลานอยู่ รวมกันมาเนาะ ก็อีต้นเพิ่น
ถามอีกคนหนึ่งพอจะเป็นยังล่ะ กูบ่สบายล่ะ
พ่อใหญ่นะ
เขาบอกให้ไปโรงหมอแต่เราบอกไปเราบ่มีเงินไปดอกเรา
ตาบ่สบาย ไปก็สิยังบ่ได้เสียอั่นค่ายาหลายหาพันกีบนึง เราบ่ฮู้บ่จัก เราบ่เคยไปโรงหมอ
เราก็ไปอยู่เสียแต่ละหาพัน
อืม
บางทีเราลืมอันใดสมณคเราก็หายแต่เบอร์โทร
สาวบาทนะ ก็บอกเราไปเอายาถ้าสั้นก็เอาสมโนครัวน่ะไปยื่นเอายาให้เรา
เราสิไปเหมือนเขาแหละแต่เขาแหละ
ฮะ
ไปเอาให้เรา
หนึ่งเขาแล้ว
ไม่ใช่
ทุกสลา
ไม่ไปจบไปค่ะ
ไปกับเอวันก็ได้ ไปอยู่เนาะยาให้ตาเด้อ เดี๋ยวพี่น้อง จังสิไปเบิ่งเพิ่นว่าบ่สบายเพิ่นเป็นจั่งใด
ม่วนนะโต
อืม ตาเพิ่นบ่สบายพี่น้อง
เอายาให้เจ้าได้
สบายดีพี่น้อง ม่วน
ปวดหัวบ่พ่อ
เพราะ
พูดมันบ่สำบายกระโต
เขาหนึ่งเขาชุ่มเขาจะไปหยุดเอายาให้เจ้าได้เถอะไปสมนูกลัวไป
บ่สบาย
ไข้บ่หรือว่าเป็นจั่งใด
ไปนำตะวัน
นักตัวเป็นกระโต
ไป
อืม
นัก
เห็นเอายาขายพระเจ้าบอกเอายาดีขายบอก
ขึ้นไข่คืน เทฉุดเทชัดออกมา
อืม
สบายไป
เออไปกับไปอะมะ ไปมึงโง่
โอ้ตัวมันสิไข่บ่ตัว
กูจะไปกับอีกินคำ กูสิไป
ยันไข้ให้แล้ว
ลูกมาแต่บ่นอนเชฉุดเทชัดตั้มกระตูกระตุกออกมา
มึงหลอกมึงแหละ กูไปนะมึง เจอกันอยู่ที่กู
คืน นี่ก็ชิ้นนักกระโต
กูมึงเลย หลอกมึง
ตัวยาใช่
ไปเอายาอยู่สุขศาลาเหรอ
นี่ยาอยู่ที่เรือน หาก็กินหาก็กินยานี่
มีอยู่บ่ ไปยากับไข้แน่บ่
เหือออก นอนมันบ่ม่วนนะกระโตแล้วนอน
อืม
ผู้ใหญ่เราไข่แน่กูไม่ได้ไปดอก
กินยา
ไข่ตอมใจว่ะจัก <laughs> ใกล้
ใครช่าง
ใกล้ฮอดมื้อแล้วนะ
จักงอดมือจักพี่ช่างบ่จัก
บ่ได้น่ะเลย ใกล้ใกล้สิฮอดมื้อแล้วพี่น้อง
อืมใช่เลย
อีกอีกสิบ มื้อวันที่เท่าไหร่ละพอที่หา
หาเนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
ม่วนในกระโต
ตาไข่ก็เลยมา มานำกินข้ามก็เลยเพิ่นบ่สบาย
ใช่แน่แล้ว
ไข้แน่แล้ว
กินยา กินยาเหือออก
อืม
คืนนี้ลุกมาตั้มพระกระตูอึกทึก
เป็นหยังจึงต่ำ
วิ่นหัว อันนี้ได้ลงเรือหนึ่งเขาให้ลูก มันว่าเฮาบ่ลุกช้ำบ่ม่วนในกระโตเฮา
เออวัว วัวเขาต้องเอาไปเลย วัวมาตัวนี้เขาต้องเอาใหม่คน
ว่าสิ มาว่าสิบ่ลุกพุ่นแหละ
เฮ้ยพี่น้อง กูได้มา
สบายดีพี่น้อง
มายังเนาะ
มีเวียกกับเจ๊กับเราหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มีเรียกด่วน
เวียกด่วน
อี จะมาเขาเฮียนผิดติลูก
อืม
สบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
มีเวียกด่วนกับเจ๊กับเรา
มีเรียกอะไร
เธอไปสร้างปัญหาอะไรไว้
ฮะ โอ้โหว้าว <laughs> ว่าแบบตื่นเต้นสร้างปัญหาอะไรไว้
ไปสร้างเรื่องอะไรไว้เคลียร์ด่วน
เดี๋ยวจะไปเคลียร์กับสาวซุยเนาะ
เราเป็นยัง
กำลังตามหาเรื่องพี่น้องนะคะก็มีเรื่องก็มันเจซายมาเมื่อกี้นี่มามีเรื่องกับเราต่อเคลียร์เรื่องให้จบโลดพี่น้อง
ปอ
ว่า <laughs> ว่าตื่นเต้นว่ามาเลยตี้ให้พี่น้องหูนำนะ
บอ ล้างไม้
ใจ บอกป้ามาด่วนมีอะไร
แม่ค่ะ
<laughs> ป้าป้าเมื่อก่อนพี่น้องถ้าซื้อมีเรื่องสิเคลียร์นำ มีเรื่องด่วนนะสัน ป้าพี่น้องจ้า ลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ากลับสบายดีเด้อขอ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคน